สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับ ตอนที่ สิบห้า นะครับ เรื่องคำบุพบทนะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับ โดยครูทีไพบูลย์นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า ครับ บุพบทจดจำนำหน้าคำหรือข้อความ ตัวชี้วัดก็คือวิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำในประโยค นักเรียนอ่านข้อความที่กำหนดสังเกตคำที่มีอักษรสีชมพูว่าเป็นคำชนิดใด ก็คือเดี๋ยวเราอ่าน ครูอ่านให้ฟังดีกว่านะครับ เรื่องเพลงทรงพระเจริญนะครับคำร้องโดยยืนยงโอภากุลน่าจะน่าจะรู้จักกันดีนะครับยืนยงโอภากุลก็คือ คุณแอดคาราบาวนั่นเองนะครับทำนองอัศนีโชติกุลขับร้องอัศนีโชติกุลวสันต์โชติกุลแล้วก็ ยืนยงโอภากุลหรือว่าน้าแอดคาราบาวนะครับเพลงทรงพระเจริญ พ่อคือพ่อของแผ่นดิน หยาดหยดเหงื่อไหลโรมรินก็เพื่อลูกๆยามใดคนไทยเป็นทุกข์ พ่อยิ่งทุกข์ระทมหลายเท่า พวกเราเป็นลูกของพ่อเกิดบนแผ่นดินของพ่อ ภูมิใจที่ได้เฝ้ารอเฉลิมพระชนแปดสิบพรรษา เวลาพาโลกเปลี่ยนไปพ่อเรายิ่งใหญ่เหนือกาลเวลา ขอพรพระสยามเทวาคุ้มชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทรงพระเจริญอยู่ยิ่งยืนนานทรงพระเกษมสำราญตลอดกาลตลอดไปนะครับเพลงนี้ก็คงจะน่าน่าจะเคยได้ได้ฟังกันบ้างนะครับ จากการสังเกตเนี่ยนะครับ พบว่า คำบุพบทเนี่ย ชนิดของคำบุพบทนะครับมีทั้งหมดสี่ชนิดด้วยกัน สี่ชนิดเนี่ยนะครับก็คือ ของเป็นบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ เพื่อ บุพบทบอกความมุ่งหมาย บนบุพบทบอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่แล้วก็เหนือนะครับเป็นคำบุพบทบอกสิ่งที่ต้องการเปรียบเทียบนั่นเองทั้งหมดสี่ชนิดนะครับสี่ชนิดด้วยกัน คำบุพบทคืออะไรครับคำบุพบทเนี่ยก็คือก็คือคำที่เอาวางไว้ หน้าคำนามนะครับแล้วก็หรือคำนามหรือคำสรรพนามเนี่ยเพื่อบอกความสัมพันธ์ระหว่างคำนั้นกับคำอื่นๆในประโยคนะครับคำบุพบทที่ใช้เนี่ยบอกความหมายมีดังต่อไปนี้นะครับ มีทั้งหมดเจ็ดลักษณะเลยนะครับบุพบทบอกเวลา บอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่นะครับบอกความเป็นเจ้าของบอกผู้รับผลบอกความมุ่งหมายบุพบทบอกความเกี่ยวข้องแล้วก็บุพบทบอกสาเหตุทั้งหมดเจ็ด เจ็ดรูปแบบเจ็ดลักษณะด้วยกันเดี๋ยวเจอคำศัพท์แล้วจะจะเข้าใจนะครับตรงนี้ ครับครูย้อนกลับมาตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง เดี๋ยวเรียนอ่านพร้อมกัน นะครับไปกับครูได้เลยนะครับ เพลงทรงพระเจริญ พ่อคือพ่อของแผ่นดิน หยาดหยดเหงื่อไหลโรมรินก็เพื่อลูกๆยามใดคนไทยเป็นทุกข์ พ่อยิ่งทุกข์ระทมหลายเท่า พวกเราเป็นลูกของพ่อเกิดบนแผ่นดินของพ่อ ภูมิใจที่ได้เฝ้ารอเฉลิมพระชนแปดสิบพรรษา เวลาพาโลกเปลี่ยนไปพ่อเรายิ่งใหญ่เหนือกาลเวลาขอพรพระสยามเทวาคุ้มชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทรงพระเจริญอยู่ยิ่งยืนนานทรงพระเกษมสำราญตลอดกาลตลอดไปนะครับต้องเรียนลองฝึกอ่านดูนะครับแล้วเดี๋ยวทำแบบฝึกหัดที่ครูสั่งนะครับ